ดีครับวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่วงของ เหรียญ crypto currency ของเหรียญ Dogecoin และ Shiba Inu นะครับโห ก็เป็นที่ฮือฮานะครับ สามารถเอาไปซื้อรถได้ที่ Porsche Towson ได้แล้วนะ เนื้อข่าวจะเป็นยังไง ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็มีข่าวนะครับเกี่ยวกับ Porsche นะครับ Towson ซึ่งเป็นผู้จำหน่าย Porsche แห่งเดียวในเมืองบัลติมอร์ได้ร่วมมือกับ BitPay นะครับ ที่เป็น แอปผู้ดำเนินการชำระเงิน crypto currency และรองรับการชำระเงินด้วยสินทรัพย์ดิจิตอล ต่างๆนะครับ นี่นะครับ BitPay นะครับPorsche ให้บริการทั้งPorsche Towson เนี่ยเขาให้บริการทั้งรถใหม่แล้วก็รถเก่านะครับ ในขณะนี้ก็ยอมรับเหรียญของ Dogecoin และ Shiba Inu นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีทวิตเตอร์ออกมานี่นะครับ เนี่ยครับว่ารับแล้วนะเนี่ย Porsche Towson สามารถรับ crypto payment นะครับจ่ายเป็นเหรียญ crypto currency ได้แล้วนะครับ แล้วเมือง Towson ถ้าใครมีนะครับอยากไปซื้อแล้วเมือง Towson มันอยู่ที่ไหน นี่ครับเมือง Towson ในบัลติมอร์ในเมืองแมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกานะครับ <laughs> ถ้าใครมีนะครับก็สามารถไปซื้อได้แล้วนะครับ ในนี้นะครับโอเค แล้วก็ นอกเหนือจากนี้นะครับก็มีอ้างอิงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันสามารถซื้อได้นะครับย้อนไปเมื่อปี 2013 เนี่ยมีครอบครัวหนึ่งในออสตินนะครับกลายเป็นหัวข้อข่าวหลังจากที่เขาขาย Porsche ไปนะครับคันนี้ Porsche ในปี 2013 เนี่ยด้วยราคา 300 บิตคอยน์ในตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 12 ล้านนะแต่ถ้าเป็นตอนนี้ 300 บิตคอยน์เนี่ยก็อยู่ 300 กว่าล้าน โอ้น่าจะ 300 กว่า 400 เลยมั้งนะแต่ตอนนั้นอ่ะขายไปที่ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านนะครับตั้งแต่นั้นมาก็มีตัวแทนจำหน่ายรถหลายแห่งทั่วโลกเริ่ม นำสกุลเงินดิจิตอลมาใช้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็คือ Porsche Towson เนี่ยเขาเป็น เหมือนเป็น dealer นะครับแต่ทาง Porsche ใหญ่ก็ยังไม่ได้มีออกมาแต่ว่าทาง dealer ที่เป็นของ Porsche เนี่ยก็มีทั้งรถใหม่และรถมือสองเขายอมรับเหรียญ Dogecoin แล้วได้ Dogecoin แล้วก็ Shiba Inu แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจอยากไปซื้อก็นู่นนะครับต้องบินไปสหรัฐนู่นนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวที่เป็นที่ฮือฮานะครับสามารถเอาไปซื้อ Porsche ได้แล้วนะครับต่อไป ก็อาจจะเห็นเหรียญ crypto นะครับเหรียญสกุล crypto currency ในสกุลเงินต่างๆนะครับสามารถเอาไปใช้จ่ายได้นะก็อาจจะมีคนยอมรับมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็ดูต่อไปนะครับ เหรียญ crypto ก็น่าจะมีอนาคตที่สดใสขึ้นด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอ้สงสัยวันนี้หน้ามืดไปหน่อย ใส่ลืมเปิดไฟแน่นอนเลย โอเค ก็เดี๋ยวจะมานำเสนอข่าวสารต่างๆนะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากให้นำเสนอก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อยากให้ทำรูปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ